มับ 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 โอ้โห มับ เรียบร้อยเรียบร้อย ตายไหมเนี่ย ปล่อยจมแล้วกรอบเลยนะครับผมเดี๋ยวจมมาครับ นั่น โดนอีกแล้ว โดนอีกแล้วนะครับผม ครับผมก็สวัสดีอีกหนึ่งวันนะครับผม เดี๋ยวลองมาตีบริเวณนี้ดูหน่อยครับเนี่ยมันเป็นแบบนี้นะแล้วก็เป็นท่อลอดทางฝั่งนี้ครับ อันนี้มันลอดมีท่อลอดออกจากคลองมานะครับผม คลองมันมีท่อลอดจากคลองใหญ่มาอีกทีหนึ่ง เดี๋ยวลองดูเลยครับผมเหยื่อก็เนี่ยครับอยู่หนูยางแคระนะครับผม เหยื่อใหม่ของน้ำบอลนะครับ ตัวสีชมพู เดี๋ยวลองเลาะชายป่าดูก่อนครับ มีตัวเปล่า มีตัวหรือเปล่าไม่รู้นะครับ ลองดูนะครับผม แต่มันก็น่านะ โอ้โห เฮ้ย มันทำอะไรในป่าเนี่ย ลากเหยื่อผ่านมามันก็ไม่กัดนะครับมันบุ๊บบุ๊บบุ๊บอยู่เนี่ย มีแต่ปลากัดลูกปลาเต็มนะครับผมชายชายหญ้าชายป่า แต่ไม่กัดเหยื่อ ปลาอะไรไม่รู้นะมันกัดอยู่อะ ปลาช่อนหรือปลาอะไรไม่รู้มันกัดบุ้มบุ้มบุ้มอยู่ชายป่า ลูกปลากระเด็นกระดอนเลย นะดูดิ นะครับข้างหน้านะ โคตรดังอ่ะ อืม อืม โอ้โห กระเด็นเลยครับผม เนี่ยเต็มปากเลย นี่ครับผมปลาช่อนป๊อกนะครับผม โอ้โหมันไล่กัดลูกปลาแบบเดือดไปหมดเลยนะครับผมตามข้างๆตลิ่งแล้วก็ตาม ในพุ่มอย่างข้างหน้านะ คือตีในพุ่มมันตีไม่ได้ครับแต่ใช้ตลิ่งมันตีได้แต่ก็มันก็ไม่ได้กัดง่ายๆนะครับผม โอ้โหตัวน้อยนะครับตัวนี้เรา รอดไปเนี่ยลงเหมือนจะลงคอเราดูดิลงคอเลยนะครับผมเต็มเต็มเข้าไปเต็มเต็มเลย เต็มอายะ <laughs> เหยื่อตัวเล็กด้วยครับผมหนูยางแคระครับผม นี่ครับสีชมพูนะ ผมจะปลดปล่อยนะตัวนี้นะน่าจะรอดนะครับ ขี่มาหายไปไหนไม่รู้ล่วงทั้งไหนไม่รู้ครับผม นี่ครับเดี๋ยวปล่อยไปนะ ตัวนี้ ตัวแรกเลยนะ <laughs> เดี๋ยวหาใหม่ครับผมโอเค ฝากเหยื่อนะบอลเลยครับผมหนูยางแคะสีชมพูนะครับ เดี๋ยวตีต่อนะครับผม โฉบนะครับวิ่งมาโฉบเบาๆนะครับผม โอ้สายดีครับตัวนี้ใช้ได้ เก็บนะครับ กว่าจะได้แต่ละตัวนะครับผม ยอมใจเขาเลยนะ หยอดเข้าไปข้างในนะครับผมเมื่อกี้นี้เขย่าเขย่ามาวิ่งออกมาจาก ทางซ้ายอะ กัดแบบเบาๆครับดูดๆเบาๆผมก็ลดคันลงแล้วสายวิ่งออกนะครับ ก็เลยสับสวนเลยครับผมอืมนี่นะ <laughs> กัดนี่ครับผมหนูยางแคะนะครับผม ตัวที่สอง ติดเพดานเต็มเลยตัวนี้ สีม่วงนะครับเหยื่อตัวใหม่ของนบอลนะครับตัวเล็กนิดเดียวนะครับผมเหยื่อตัวนิดเดียวละ โคตรเล็กเลยแต่ว่าวัดพาติดง่ายมากครับโอเค ตัวนี้เก็บไปนะครับผมเดี๋ยวลุยเดี๋ยวตีกันต่อครับ ลองดูนะครับ ยิงไปตีตรงนู้นก็ได้นะ อุ้ย กัดนะครับผม อุ้ยกัดไม่โดนเลยคายไม่รู้เนี่ย ก็ขึ้นมายากนะผมบอกเลย ติดเนี่ยมีกิ่งพวกนี้ข้างหน้าครับ ไม้เดียวเองบุ๊บเลยนะไม่โดนซะมั้งเนี่ย นั่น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  ไล่กัดลูกปลาอยู่นะครับ เดี๋ยวไปตีตรงนู้นดีกว่าผมดูแล้ว เดี๋ยวไปตีตรงนู้นนะครับ มาตีตรงนี้จะกัดหรือเปล่าก็ไม่รู้ ไม่รู้เมื่อกี้มันหลบหรือมันอะไรนะครับผม เนาะอะไรมั่งวะปลา เอ้ย ไปไหนเลย ขยับตามเหยื่ออยู่ครับ เฮ้ย ปลาอะไรกันเนี่ย เห็นตัวนะครับแต่ไม่รู้ปลาอะไรนะ นินเหรอ โอ้ย ปลาช่อนนะครับผม ลอยอยู่นะหรือว่านิน อุ้ยปลาช่อนนะครับผมปลาช่อนเลยละ แล้วก็ตัวสวยด้วยนะครับผม นี่เนี่ยนี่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 ดำๆนั่น วาย โอ้ไม่โดนอีก ไอตัวนู้นลอยเทปลอย ผมว่าเหยื่อผ่านหลังเลยนะครับผม ยังไม่แดก จะตายเถอะ ไอตัวนี้ก็กัดผิดแกล้งกัดผิดซะงั้น เรียบร้อยเรียบร้อยผมปล่อยเหยื่อจมนะครับผม เรียบร้อยเรียบร้อยผมปล่อยเหยื่อจมนะครับผม อืม นี่ ตัวสวยเลยนะครับ ลากธรรมดาไม่กัดนะครับผม ข้อดีของเหยื่อนะเหยื่อน้ำบอลนะครับที่ว่ามันจมน้ำง่ายนะครับผม คือเหยื่อมันจะลากแบบจมๆมาได้อะแต่เมื่อกี้เนี่ยพอถึงตัวมันแล้วผมปล่อยจมเลยครับ ปล่อยจมดิ่งลงไปเลยสวบเลยนะครับผมนี่ ดูใสสวยเลยนะครับผม กัดนี่ครับ หนูยางแคระนะครับผมหนูยางแคระสีม่วง มันไม่ได้มีตัวเดียวนะครับผมเดี๋ยวลงมาตีต่อนะครับ เจอสเต็ปปล่อยจมเข้าไปครับผมเรียบร้อยนะครับผมวัดติดง่ายๆครับเหยื่อน้ำบอลตัวใหม่ หนูยางแคะไปเดี๋ยวตีต่อครับผม ลองมาตีกันใหม่นะครับ ไอตัวเมื่อกี้มันลอยให้ผมเห็นไง ปล่อยปล่อยเหยื่อจมๆมาครับ นั่น โดนอีกแล้ว โดนอีกแล้วนะครับผม <laughs> เต็มปากเต็มคำนะครับผม โอ้โหซัดกันไปเต็มๆเลยตัวนี้ ตะครีมก็หายด้วยนะครับผมนี่ ดูตัวดำเมี่ยมเลยปลา โอ้น่าจะหลายตัวครับมันเขย่าแบบนั้นนะน้ำก็เพิ่มเต็มเลย นี่ครับ กับหนูนะครับผมหนูย่างแคระนะครับผมสีม่วงนะครับผม ที่เป็นไม้เดียวเองนะครับที่เอาปลาเก็บไปเมื่อกี้เนี่ย แล้วก็ปล่อยเหยื่อจมมาเลยครับผมไม่รอด เดี๋ยวตีต่อครับผมเนี่ยหนูย่างแคระ เหยื่อใหม่นะบอลฝากด้วยครับผม มาตีกันต่ออีกครับผม มีหรือเปล่าไม่รู้นะครับ แต่ว่ามันมีกระเพื่อมมาเห็นอยู่เรื่อยเลยนะ แต่ไม่รู้ว่าที่กระเพื่อมมันปลาอะไรนะครับผม ผมก็ลากมาจมๆนะ รู้สึกว่า ตอนนี้ลอกผมจะมีปัญหานะครับ อุ้ยลอยอยู่ลอยหัวอยู่นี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 ่ เฮ้ยกัดว่าไม่กัดนะครับ ทำท่าจะกัดแต่ไม่กัด เหมือนว่าเขาควายผมจะมีปัญหานะครับเขาควายลอกนะ มันมันฝืดๆเรื่องเรื่องมันไม่ใช่ของมันด้วยผมเอามาใส่อะ มันสั้นกว่ากัน ผมเลยเอาผมเอาแค่ แหวนรองไว้เฉย เย็นแล้วด้วยครับเดี๋ยวให้กลับไปเปลี่ยนมัน หลายตัวเนี่ยเดี๋ยวต้องกลับมาซ้ำนะครับไอ้ตรงนี้ เราต้องเอาจมๆเมื่อกี้มันจะกัดนะมาครับ ทำท่าจะกัดเมื่อกี้เนี่ย ลอยเห็นตัวโอ้โห อืม บอกจะพังก่อนมั้งเอ้ยอย่าพึ่งนะอย่าพึ่งนะ เมื่อกี้มันกัดยังไงมันอ่ะ อืมเจอแล้วเจอตัวแล้วนะครับเจอตัวแล้วเจอตัวแล้ว นี่นี่ลอยอยู่นี่ดำเลยนี่โอ้ยตัวใหญ่เออสองสามตัวเลยนะ หลบเฉย สองสามตัวเลยครับมันไม่ใช่น้อยๆนะ นี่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  นี่โผล่หัวนี่โผล่หัวนี่นี่โอ้ยตัวนี้มันจะใหญ่เลย อ๋อ ไม่แดกกันแล้วล่ะ รู้แล้วมั้ง ตายไหมเนี่ย ปล่อยจมแล้วคอไปนะครับผม ผมไม่อยากเดินอุ้ย ปลาหลุดปลาหลุด โอ้ โห ตัว อีกหนึ่งตัวนะครับผมโอ้โหตัวสวยเลยอ้วนๆเลย โอ้ยหลายตัวนะครับผม เมื่อกี้ผมกอกอจมน้ำมานะครับกอจมน้ำแล้วใบสปรินควง เบาๆอะซัดเลยนะครับผม สเต็ปใหม่โอเคฝากเหยื่อน้ำบอลด้วยครับผมหนูยางแคะ เล่นเล่นได้หลายสเต็ปครับผมชมก็ได้ร้อยก็ได้นะครับผม โอเคหลุยต่อ เดี๋ยวมาดูตรงนี้หน่อยครับ เอา เมื่อกี้ผมวิ่งลงไปเอาปลามาไง มันน่าจะตื่น เจอตัวแล้วครับผมลอยอยู่นี่ ขึ้นมาจิบน้ำผมจิบน้ำ ตักหน้าเลย ไม้กัด อยู่นี่ครับตัวครับนี่ชายตะลิ่งเนี่ย ดำๆ ยังยังยังไม่สนใจนะครับ แต่มันแงะมองกันแล้วเมื่อกี้เนี่ย มับ ตามเหยื่อครับแต่ไม่กัด ตามเหยื่อแต่ไม่กัด ลอยอยู่นะครับ โอ้โห นี่พลาดเลย มับ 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 มับโอ้โห มับ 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 โอ้โห มับ โอ้โห มับ มับ มับโอ้โห มับ โดนอีกแล้วนะครับผม ตัวนี้ไซส์งามกว่าเพื่อนนะครับ ลอยโชว์ <laughs> ลอยโชว์เต็มเลย มืดซะก่อนนะครับผมนี่กัด กัดหนูยางนะครับผมสีม่วงนะครับเหยื่อน้ำบอลนะครับผมปล่อยจมปล่อยจมแล้วก็ลากมานะครับ ปลามันไม่กัดผิวน้ำผมก็เลยปล่อยจมนะครับผมตัวนี้ไซส์งามเลย เดี๋ยวตีต่อครับผม อ่ะครับผมตอนนี้ผมก็พอแล้วนะครับผมเพราะว่ามันเริ่มมืดแล้วนะครับผม ก็สภาพหมายตรงนี้นะครับนี่ เป็นคลองนะครับผมไม่ใช่บ่อนะครับผมเป็นคลองทะลุไปทางนู้นนะครับแล้วก็ยาวไปนู่นเลยนะครับผม มีตรงนี้โล่งๆนะครับแล้วก็มีช่องน้ำไหลอยู่ตรงนี้ปลาลอยเต็มเลยนะครับผม มันเริ่มไม่กัดแล้วนะครับผม ก็บวกด้วยความมันมันเริ่มจะมืดครับผมก็เลยพอแล้ว เดี๋ยวต้องมาซ้ำใหม่นะครับวันหลังนะครับผม ก็ฝากเหยื่อนะบอลด้วยนะครับผมนี่ครับปล่อยจมน้ำก็ได้นะครับผมเพราะเหยื่อมันก็มีน้ำหนักเยอะอยู่ครับหกกรัมก็กว่า ปกติมันก็จะวิ่งจมๆน้ำอยู่แล้วครับผมก็อันนี้ก็แค่ปล่อยมันจมลงไปนิดเดียวเองปลาก็กัดได้ครับปลาระแวงมากนะครับผมถ้าตีผิวน้ำลองไม่ได้ตัวแน่ครับเมื่อกี้นี้ ผมก็เลยลองปล่อยจมนะครับนี่ลอยตัวนะครับผมนี่ เลยปล่อยจมครับได้เรื่องเลยนะครับผมได้มาหลายแต้มอยู่ตรงเนี้ย โอเคครับผมเดี๋ยววันนี้ลาไปก่อนดีกว่าครับเดี๋ยวต้องขับรถกลับบ้านอีก ก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผม ฝากเหยื่อด้วยครับหนูยางแคะสีม่วงครับเหยื่อนะบอลตัวใหม่ โอเคครับผมวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ